ใช่ไหมครับ มีความมั่นใจมากขนาดไหนที่จะชนะการเลือกตั้งอย่างนี้เลยและอะไรคือปัจจัยที่ทำให้มั่นใจมั่นใจแบบนี้
ผมเชื่อว่าถ้าพรรคประชาชนเรายังตั้งใจทำงานเดินหน้าแบบนี้อยู่ ซึ่งเราก็ทำแบบนี้อยู่แน่นอนนะครับการเลือกตั้งปี
อืม
เจ็ดสิบ เนี่ยยังไงก็ตามเราสามารถที่จะชนะการเลือกตั้งได้ ประชาชนก็มองเห็นในการทำงานของพวกเราอยู่นะครับ
อืม
เอ่อส่วนถ้าชนะมาแล้วนะครับเอ่อแล้ว กลุ่มชนชั้นนำนะครับจะยอมหรือไม่ยอมให้เราเป็นรัฐบาลเนี่ยผมว่าอันนั้นเป็นสิ่งที่พวกเราตอบไม่ได้ หน้าที่ของพวกเราตอนนี้ก็คือเดินหน้าทำงานแบบนี้ต่อเต็มที่นะครับถ้า พูดตามคำของอาจารย์ปิยบุตรก็คือชนะใบอนุญาตที่หนึ่งมาให้ได้ นะครับเอาใบอนุญาตที่หนึ่งใบอนุญาตจากพ่อแม่พี่น้องประชาชนมาให้ได้ ส่วนใบอนุญาตที่สองเนี่ยมันไม่ได้เราไม่ได้เป็นคนถือประชาชนไม่ได้เป็นคนถือ ถึงจุดนั้นเนี่ยถ้าสมมติเราชนะการเลือกตั้งขึ้นมา และเขาไม่ยอมให้ใบอนุญาตอีกใบเนี่ยผมเชื่อว่าประเทศไทยก็อยู่ในสถานการณ์ที่ที่ยากลำบากพอสมควรครับ
แต่พรรคประชาชนเป็นพรรคที่ ไม่ใช้มวลชน คือตามติดในการความขัดแย้งทางการเมืองที่ผ่านมาทุกแทบทุกพรรคมันเหมือนกับมีมวลชนของตัวเองอยู่พอไม่ได้เรื่องนี้มวลชนก็จะออกแต่พรรคประชาชนไม่ใช้เรื่องนี้เลย
คือเราตั้งแต่ตอนที่ตั้งอนาคตใหม่มาเราก็ยืนยันว่าเราอยากสู้ให้ชนะในระบบครับพี่ตุ้ม
อืม
อ่าเพราะว่าเราไม่อยากสร้างเงื่อนไขเอ่อให้เขาออกมาปฏิวัติรัฐประหารอีก แล้วก็อยู่อยู่ในวงจรเดิมๆนะครับที่ประเทศไทยไม่ได้เดินหน้าไปไหนนะเพราะนั้นโจทย์สำคัญนะตอนนี้ ผมว่าเราตั้งเป้าที่การเลือกตั้งปี เจ็ดสิบ เอาสนามการเมืองท้องถิ่นซึ่งไม่ใช่เฉพาะอบจ เดี๋ยวสนามเทศบาลเราก็จะส่งมาตอนนี้ประมาณสิบกว่าแห่ง
อืม
นะฮะที่ตั้งใจจะส่งเนี่ยแล้ว ต้องบอกว่าหลายๆเทศบาลเนี่ยอำนาจหน้าที่อยู่ใกล้ชิดประชาชนมากกว่า หลายๆเทศบาลมีงบประมาณมากกว่าอบจมากกว่า หลายๆสนามแบบนี้เป็นเวทีในการพิสูจน์ของพรรคประชาชนที่จะทำให้ประชาชนส่วนหนึ่งที่อาจจะยังไม่เคยเลือกเรา เห็นว่าเราไม่ใช่พรรคเด็กหัวร้อนเราไม่ใช่พรรคที่พูดอย่างเดียวแล้วทำไม่เป็น เราจะพิสูจน์ได้เห็นว่าเราสามารถทำได้ แล้วเนี่ยจะนำสู่ นำสู่ชัยชนะในการเลือกตั้งปี เจ็ดสิบ นะครับถึงตอนนั้นถ้าเราชนะแล้ว คนที่ถือใบอนุญาตอีกใบเขาไม่ให้เราขึ้นมาเนี่ยผมว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยตัดสินใจกันอีกทีว่าเราจะเดินหน้ายังไงต่อนะแต่ตอนนี้หน้าที่ของเราคือเดินหน้าทุกอย่างให้เต็มที่ นะครับ
ในขณะเดียวกันพรรคของเราเนี่ยพรรคประชาชนเนี่ยเป็นพรรคที่เหมือนกับมีกรอบกติกาที่ค่อนข้างแข็งกว่าพรรคการเมืองอื่นๆนะ ถ้าเทียบกับพรรคการเมืองอื่นในสมัยในในช่วงที่ผ่านมาเขาจะมีความยืดหยุ่นค่อนข้างสูงความยืดหยุ่นเขาก็หมายถึงอาจจะพลิกขั้วหรืออะไรอันนั้นก็เรียกว่ายืดหยุ่นนะแต่หมายถึงว่าเราเนี่ยมันมีโอกาสที่จะจับมือพรรคการเมืองอื่นไหมถ้าเราไม่ได้ชนะเลือกตั้งแบบเบ็ดเสร็จแบบเกินครึ่ง
อยู่ที่ตอนนั้นตอนหาเสียงเลือกตั้งแต่ละพรรคเสนอนโยบายยังไง นะครับเอ่อแน่นอนที่สุดผมเชื่อว่าหลักการของพรรคเนี่ยเราไม่เสีย ตอนนี้ที่เราประกาศชัดเจนก็คือในสมัยสภานี้นะครับเราไม่มีวันไปร่วมรัฐบาลแน่นอน
แน่นอน
ในสมัยสภานี้ถึงแม้จะมี
ถ้าเกิดอุบัติเหตุการเมืองขึ้นมา
ครับ
อย่างตั้งใจเอาพรรคภูมิใจไทยออกไป
ครับ
แล้วชวนพรรคประชาชนไปไหม
ไม่ไปครับในสมัยสภานี้นะไม่ไปแน่นอน
ไม่ไปแน่นอน
ไม่ไปแน่นอนครับ
อืม ไม่มีเหตุผลอะไรเลยใช่ไหมไม่มีปัจจัยอะไรแบบความจำเป็นอะไรต่างๆ
ครับคือผมเชื่อว่าเอ่อต้องบอกอย่างนี้ก่อนครับว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับตั้งแต่การจัดตั้งรัฐบาลที่ผ่านมาเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ทำให้ประเทศไทยเนี่ยเสียเวลาไปเยอะนะครับและภายใต้ระบบการเมืองแบบนี้สลับขั้วไปมาแบบนี้
ដើម ភ្លឺ
ผมไม่เชื่อว่าระยะเวลาที่เหลืออยู่ถึงแม้เราเข้าไปร่วมแล้วเราจะสามารถผลักดันอะไรได้
ដើម ចូលមក កណាត់
เท่าไหร่นะครับสิ่งที่จะทำให้พวกเราสามารถผลักดันนโยบายเชิงโครงสร้างใหญ่ๆได้เนี่ยหนีไม่พ้นเราจำเป็นที่จะต้องได้เสียงจากประชาชน จะบอกว่าเกินครึ่งหรือเกินยี่สิบล้านเสียงก็ไม่ผิดเพื่อทำให้เรามีพลังมากพอในการผลักดันปัญหาใหญ่ๆได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยในสมัย สภานี้แล้วกันนะพวกเราไม่มีวันที่จะไปร่วมรัฐบาลแน่นอน
กลัวโดนดูดไหม
ผมไม่ผมไม่เชื่อว่าเพื่อนของพวกเราที่ร่วมเดินทางมาถึงขนาดนี้จะมีใครย้ายค่ายนะฮะ
คราวนี้จะมั่นใจมากกว่าตอนอนาคตใหม่
เห็นได้ตั้งแต่ตอนที่ก้าวไกลมาเป็นพรรคประชาชนก็มาร่วมกันทุกคนไม่มีใครหลุดกระเด็นไปไหน
อันนั้นเมื่อปีก่อนนะ
ครับ ตอนนี้ก็ยังเหมือนเดิมครับเหมือนเดิมแน่นอน
ยังมั่นใจใช่ไหม
เหมือนเดิมครับพี่ตุ้ม
มั่นใจแล้วโอเคโอเคโอเคครับ คุณทักษิณเคยบอกว่าเคยบอกว่าตอนนี้รัฐประหารอาจจะไม่ใช่เรื่องจำเป็น
មើល
เพราะเขามีวิธีการอื่นแล้ว
លោកលោក ព្រាតបដ ឡើង តាមប យផ្លែ
นั่นคือพูดตอนที่คุณเศรษฐาพ้นจากตำแหน่ง
មួយចាប់ ឆ្កែខាំ មិនប្រៃទេ
คุณเท่งเห็นด้วยไหมครับ
ព្រៃដល់ភាសា
เอ่อ
ធំ ព្រៃធំ
ก็ เอ่อไม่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 ได้เห็นด้วย
បើថា បដា បើថា ដើរទៅ
เอ่อแบบนั้นนะครับ
ពីរបីអតា ទៅដើរទៅ ក្រោយហ្នឹង
ก็อย่างที่ผมบอกครับพี่ตุ้มก็ผมคิดว่าสิ่งที่พวกเราจำเป็นอย่างตอนนี้ก็คือกลับมาตั้งใจทำงาน
វៃវៃ ធ្នូ ចូល ប៉មប្រហែលគេ
ตามกระบวนการของพวกเราไปมากกว่านะครับแล้วเดี๋ยวยังไงก็ตามก็ส่วนเอ่อเมื่อกี้ที่พี่ตุ้มถามนะว่าตกลงจะจับกับไม่จับใครเนี่ยผมว่ารอเข้าสู่สนามการเลือกตั้งครั้งหน้าแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน
លបង ម្នាក់ឯង ក្រោយបាន ប្រហែល ហើយខ្ញុំដើរ ដល់ទៅ ទីចូល ទៅមែន តែរត់ ជើងខ្ពស់ មើលទៅ ឃើញចា
ครั้งหน้าสมมติเสียงไม่ถึงมีโอกาสภูมิภูมิใจไทยร่วมได้ไหม
อยู่อยู่ที่ครั้งหน้าว่าเอ่อพรรคภูมิใจไทยออกมาประกาศจุดยืนตัวเองยังไง
ចាក់ ថត
นะครับประกาศจุดยืนตัวเองในการเลือกตั้งครั้งหน้านโยบายของเขาเป็นยังไง
ถ้าต้องเลือกระหว่างเพื่อไทยกับภูมิใจไทยอยากรวมพรรคไหนมากกว่ากัน
ឡាក់ទឹកប្រៃ ឡាក់ឌី
เอ้ผมผมว่าผมนั่งคุยกับพี่ตุ้มเนี่ยตอนแรกเราคุยกันสบายๆนะ
มัน อากาศมันร้อนขึ้นเรื่อยๆไงคุณแสง
ครับ
ครับ
ครับก็ เอ่อการการจับไม่จับขั้วกับใครเนี่ยผมผมว่าอย่างที่อย่างที่บอกแหละพี่ตุ้มรอเข้าสู่โหมดการเลือกตั้งแล้วรอจุดยืนแต่ละพรรคประกาศออกมาดีกว่า
គឺវាយ អត់ងាប់ មែនតែ ស្លាប់មែន ទេ វាយ អត់ងាប់ បឹង បែប បែបបែបហៅ
นะดีกว่า
มันมีหลักอะไรกว้างๆที่สามารถจะบอกได้ตอนนี้ไหม
ពេល ខ្ញុំ ដាក់ព្រាមនឹង មួយដែរ
ครับ
ដាក់ខ្ញុំ កាត់ដាក់ដែរខ្ញុំ អង្គុយមើល
หรือ ต้องรอวันนั้นแล้วมันมันจะชัดเจนขึ้น
បឹ ងបែបបែប ពិលអត់ជាប់
อ่ะอย่างแรกผมว่าให้ได้แน่นอนเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
មួយថ្ងៃ គឺវាយចំ ខ្លួន
อ่าไม่เอาแบบว่าไม่คือโอเคถ้าวันวันหน้าเราจำเป็นต้องจับมือกับพรรคร่วมนะฮะแล้วก็จำเป็นต้องมีการเซ็น
อืม ครับ
เอ็ม โอ ยู อะไรต่างๆเนี่ย การเดินหน้าแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นหนึ่งในนโยบายที่ต้องอยู่ในอื่นอย่างเช่นเรื่องของการปฏิรูปกองทัพเรื่องการทลายทุนผูกขาด
បែន ហើយ
นะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้ผม
បែន មក មួយ
ผมเชื่อว่ามันมันเป็นสิ่งที่เอ่ออยู่ใน
បែន
อยู่ในเงื่อนไขที่เราต้องอยู่บนโต๊ะเจรจาการการร่าง
ដុំ
เอ็ม โอ ยูอยู่แล้วครับ
ដុំ
โอ้โห เลือกตั้งให้ชนะก่อนนะ <laughs> ให้ชนะเด็ดขาดนะ
ครับ
ดู ดูเงื่อนไขแล้ว เออ น่าจะหาพรรคร่วมไม่ง่ายนักนะ
ครับ
อืมครับ อ่ะตอนนี้ในช่วงการเอ่อถ้าเราดูการเมืองแบบปกติเนี่ยจะหมายถึงว่าก็คือถึงปีเจ็ดสิบใช่ไหมฮะที่จะมียุบสภาใช่ไหมครับ เอ่อคิดว่าจะมีอุบัติเหตุการเมืองเกิดขึ้นไหมในช่วงเวลาที่เหลืออยู่นี้
เป็นไปได้อยู่ที่ รอยร้าวของพรรคร่วมรัฐบาลด้วยกันเองนะครับซึ่งถ้าพรรคประชาชนประกาศชัดนะครับว่าเราไม่มีวันไปร่วมรัฐบาลในสมัยสภานี้เนี่ย
พร้อมของเราถ้ายุบสภาภายใน
នេះយូរ
ภายใน สามเดือนหกเดือนพร้อม
มีนักการเมืองคนไหนที่จะบอกว่าไม่พร้อมได้หรอ
តើ
พร้อมทุกสนามครับพร้อมทุกสนาม
พร้อมทุกสนามนะครับอ่าคราวนี้
ครับ
ถามนิดนึงว่าถ้าในเชิงปัญหาการเมืองไทยปัญหาทาง เอ่อของรัฐบาลของประเทศณวันนี้เนี่ย ถ้าจะแก้ไขเนี่ย
យូរនេះ ដាក់ថា
พรรคประชาชนมีแนวคิดอย่างไรบ้างอย่างเช่นเรื่อง call center สมมติเราตัวอย่างง่ายๆเนี่ยผมอยากรู้ว่ารูปธรรมวิธีคิดของพรรคประชาชนเวลาแก้ปัญหาแต่ละเรื่องมันเป็นเรื่องมันทำยังไงบ้างครับ
เรื่อง call center ผมเชื่อว่าอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของความเอาจริงเอาจังนะครับของตัว
ខ្ញុំ ឡើងផែ ចោលនេះ
ฝั่งบริหารเองนะครับสิ่งที่เห็นเราก็จะเห็นว่าเอ๊ะมีทางสสโรมออกมาพยายามผลักดันเรื่องนี้มีการกระทุ้งนะก็มีหลายๆคนวิพากษ์วิจารณ์ว่าเอ๊ะถ้าไม่มีสสฝ่ายค้านออกมากระทุ้งมันจะเดินหน้ามาถึงขนาดนี้หรือเปล่าแล้วเราก็จะเห็นเรื่องตั้งแต่ตอนที่จะตัดสินใจตกลงจะตัดน้ำตัดไฟตัดน้ำมันต่างๆเนี่ยก็โยนกันไปโยนกันมาเนาะต่างคนต่างไม่อยากที่จะ แบกรับความรับผิดชอบตรงนั้นนะเพราะนั้นเนี่ยส่วนหนึ่งผมคิดว่าสิ่งที่สำคัญที่สุด ก็คือ คนที่เข้าไปมีอำนาจแล้วกล้าใช้อำนาจในการแก้ไขปัญหาประชาชน
ណា ការងារផង ណាការងារ ផងវល់
นะครับ และก็ ต้องรับผิดรับชอบต่อการใช้อำนาจตัวเอง
ហើយវល់ មិនចេះថា ទឹកទឹក និយាយទៅ អត់ ពេញ
ไม่ใช่เข้าไปแล้วก็เนี่ยโยนกันไปว่าเป็นอำนาจของสมชบ้างเป็นอำนาจของใครบ้างโยนกันไปโยนกันมาแบบนี้นะครับปัญหาก็ไม่ได้รับการแก้ไขนะครับอันนี้ส่วนหนึ่งข้อสำคัญอย่างแรกนะครับส่วนอื่นๆในการแก้ไขปัญหาระยะยาวเนี่ยไม่พ้นว่าก็ต้องมีการพูดคุยกับประเทศเพื่อนบ้าน
ដល់ម៉ែ ទៀតឃើញ បាទ ពីដើម ឃើញ បាទ
นะครับก็เป็นปัญหาที่มันอยู่ตามแนวตะเข็บชายแดน
បានឃើញ មកថា តាម ឃើញ
นะครับ
បាន ត្រីទៀត
ทรัมป์ที่ขึ้นมาของอเมริกาเรื่องจีนใช่ไหมฮะซึ่งจริงๆอ่ะทั้งสองมหาอำนาจเนี่ยมีความขัดแย้งและไทยอยู่ในจุด
មក ទៅ អូអូ នេះ ក៏ ទៀតក្នុង ដាក់ណៃ
กลางๆเนี่ย
ហើយ
ถ้าเท้งเป็นคุณเท้งเป็นนายกรัฐมนตรีจะวางประเทศไทย
ដល់ ដល់ ដល់
แบบไหนที่จะได้ประโยชน์ที่สุดจากช่วงการเมืองความเปลี่ยนแปลงระหว่างประเทศครั้งนี้
ហើយនេះ មិនទៅមិញ
ผมคิดว่าสิ่งที่สำคัญนะตอนนี้คืออย่าไปมองว่าเราเป็นเป็นประเทศเล็กนะถ้าเราเคยเห็นบทสัมภาษณ์ของของคุณเศรษฐาเนี่ยเขาเคยพูดว่าว่าเหมือนเราเป็น
វាមិន ស្ដាយមក
small country นะจริงๆต้องมองว่าเราเป็น middle power country ก็คือเป็นประเทศที่มีอำนาจในการต่อรองระดับหนึ่ง
ទៅ គាត់ ដាក់ត ដើមទៅ ត្រៀនទៅ ដើម ត្រៀន ត្រួសត្រាសប្រហែលជា
นะซึ่งเรื่องนี้มุมมองที่เราวะเรามองตัวเองเนี่ยมันจะส่งผลต่อการตัดสินใจนะครับในการวางนโยบายกับการต่างประเทศด้วยนะครับสิ่งหนึ่งที่
ចង់ដប់ មាត់ ស្រី
จำเป็นเป็นอย่างยิ่งนะตอนนี้ที่โลกกำลังแบ่งออกเป็นสองขั้วนะครับ
បាន ទិញ
supply chain ทั้งหมดของโลกนี้ในการผลิตเนี่ยต่อไปมันจะถูกแบ่งเป็นสองขั้วเนาะ
อืม
นะครับเอ่อถามว่าแล้วในส่วนของเราเองเนี่ยความที่เราบอกว่าเฮ้ยถ้าเราเป็น middle power country เนี่ยเราต้องพยายามสร้างอำนาจต่อรอง เวทีในอาเซียนต่างๆนะครับทำยังไงที่เราจะพยายามรวมตลาดอาเซียนสร้างความร่วมไม้ร่วมมือในเวทีอาเซียนได้นะเพื่อสร้างอำนาจต่อรองที่มากขึ้นได้
ពី រៀន
นะแต่กลับกันถ้าเราบอกว่าเฮ้ยเราไม่อยากถือบทบาทผู้นำเลยในเวทีเอ่อจะเป็นพหุภาคีในเวทีอาเซียนก็ตามเราเป็นแค่ประเทศเล็กๆ
ជើង ដល់ដៃ បាន ដាក់មក ភ្លឹកមកដល់
การตัดตัวเองทำตัวเองให้ใหญ่ขึ้นครับ
หมายถึงว่าการที่กลุ่มประเทศอาเซียนต้องรวมตัวกันเพื่อจะเปลี่ยนอำนาจต่อรองมีความสำคัญ อืม
ผมยกตัวอย่างหนึ่งที่น่าสนใจนะครับซึ่งเรื่องนี้ต้องบอกว่าเป็นแค่ไอเดียที่มีที่มีความเป็นไปได้นะครับเรื่องหนึ่งที่มี ความสำคัญณตอนนี้ก็คือเรื่องพลังงานสะอาด แนวคิดเรื่องระบบ smart grid ของอาเซียนสร้างการลงทุนได้ขนาดไหนใช่ไหมครับในขณะหนึ่งถามว่าประเทศเพื่อนบ้านเราในอาเซียนอย่างเช่นประเทศสิงคโปร์เนี่ยเขาไม่มีพลังงานสะอาดของตัวเอง นะแต่ในขณะเดียวกันฝั่งได้ถ้าเราทำระบบ smart grid ของอาเซียนร่วมกันทุกประเทศในอาเซียนได้ประโยชน์ร่วมกัน นะก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งอย่างที่สร้างการลงทุนในในกรอบอาเซียน นะแล้วเราก็สามารถดึงดูดการลงทุนที่ตอนนี้ทุกการลงทุนจะไปในประเทศไทยในประเทศไหนเนี่ยอย่าง Data Center เนี่ยเขาก็จะถามเรื่องพลังงานสะอาดก่อนนะแต่ถ้าเรามองว่าประเทศในอาเซียนเป็นคู่แข่งเรา จริงๆอันนี้คุณเศรษฐาก็เคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่าเขาไม่เห็นด้วยกับการที่จะให้ประเทศไทยเป็นทางผ่านส่งพลังงานสะอาดไปสิงคโปร์
จากลาวไปสิงคโปร์นะ
อ่านะครับอันนี้ก็จะเป็นหนึ่งในมุมมองที่ถ้าเรามองว่าเฮ้ยเรา เอาแต่บอกว่าเฮ้ยเราเป็นประเทศเล็กๆแล้วเราไม่จำเป็นที่ต้องร่วมไม้ร่วมมือในกรอบอาเซียน ในมุมนึงเนี่ยเราก็จะดำเนินนโยบายแบบนี้แต่ในมุม